มีเรื่องหนึ่งที่คนถามผมมาตลอดสองวันที่ผ่านมานะครับถามเรื่องของ มาตรการเยียวยาเด็กๆอ่ามาตรการเยียวยาเด็กๆคุณอนุวัฒน์ทำไมเขาไม่มีมาตรการดูแลเด็กๆมาตรการเยียวยาเด็กๆเหรอกลุ่มอื่นก็มีแล้ว อ่าวันนี้เนี่ยเมื่อวานถ้าใครได้ฟังข่าวไปบ้างแล้วนะครับเพราะว่านี้ผมสอบถามถึงความชัดเจนแล้วล่ะเกี่ยวกับมาตรการที่จะเยียวยาเออเยียวยา ดูแลเยียวยาเด็กนักเรียนนะฮะมีนะครับ วันอังคารนี้ครับกระทรวงศึกษาธิการจะมีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ เยียวยาเด็กนักเรียนนะครับจริงๆนำเสนอเนี่ยไปสี่มาตรการแต่หนึ่งในมาตรการนั้นผมว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองหลายคนน่าจะสนใจสวัสดีครับทุกคนครับนั่นก็คือให้ลูกหลาน สองพัน บาทฮะ ให้ สองพัน บาทนะครับ หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะให้ สองพัน บาทเนี่ยให้มากน้อยแค่ไหน สองพัน บาทนี่ให้ตั้งแต่เท่าที่สอบถามมานะต้องรอที่ประชุมครม.ก่อนนะครับ บอกต้องรอที่ประชุมครม.ก่อนนะครับครม.จะเคาะวันอังคารนี้เบื้องต้นเนี่ยคนละ สองพัน บาทสำหรับเด็กนักเรียนนะฮะ เด็กที่อยู่ในเขาเขียนกว้างๆนะอยู่ใน การศึกษาขั้นพื้นฐาน สิบห้า ปีนั่นก็หมายความว่าให้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงม หกนะฮะ ถูกไหม อนุบาลจนถึงม หก อันนี้เป็นสิ่งที่กระทรวงศึกษาจะเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเยียวยาให้ สองพัน แต่ถามว่าให้ยังไงหลักเกณฑ์ให้แบบไหนโอนเงินเข้าแบบไหนผมว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับเนื่องจากว่าเด็กก็มีรายชื่ออยู่แล้วนะแล้วก็ให้ทั้งเด็กโรงเรียนรัฐบาลโรงเรียนเอกชนอาชีวะก็ได้ โรงเรียนปกติธรรมดาก็ได้นะครับทีนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าครม.เนี่ยอนุมัติยังไงเพราะว่าเบื้องต้นเสนอไปเยียวยาคนละ สองพัน บาทสำหรับเด็กนักเรียนเดี๋ยววันอังคารผมมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยผมประสานไปทางกระทรวงศึกษาธิการแล้วว่าวันอังคารเราจะประสานแล้วก็คุยกับใครได้ถึงถึงเรื่องของการโอนเงินการให้เงินไปยังบรรดาเด็กนักเรียนนะฮะ ว่าจะได้ สองพัน บาทเนี่ยต้องทำยังไงบ้างหรือไม่ต้องทำเงินจะโอนเข้ายังไงหรือเข้าทางไหนเพราะว่าดูตัวเลขจากกระทรวงศึกษาธิการแล้วน่าจะมีฐานข้อมูลอยู่นะฮะอันนี้เป็นหนึ่งข่าวดีนะครับสำหรับ เด็กๆนักเรียนนะฮะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหาโควิดอยู่นะครับเดี๋ยววันอังคารเรามาเล่าความคืบหน้านี้นะหลายๆคนถามผมมาเขามีแล้วนะครับเยียวยาเด็กนะ สองพัน บาทนะ อ่าหลายคนส่งยิ้มส่งหัวใจมาโอเคเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าผมถามให้เพราะว่าวันนี้พยายามติดต่อผู้ใหญ่หลายท่านก็ได้ข้อมูลมาเยอะสุดก็คือตั้งแต่สิบห้าปีตั้งแต่อนุบาลเป็นต้นไป แต่ว่าจะจะโอนยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตมาชี้แจงวันอังคารนะครับหรือถ้าพรุ่งนี้มีความคืบหน้าเดี๋ยวเรามาไลฟ์สดกันอีกทีนึงนะ อีกหนึ่งคำถามที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับมาตรการเยียวยานะครับ เอ่ออีกสามจังหวัด คือก่อนหน้านี้จำกันได้ไหมมสามสิบสามมาตราสามสิบสามอย่าใช้มสามสิบสามเลยมาตราสามสิบสามที่มีการพูดถึง เอ่อแล้วก็เงินจะโอนให้วันที่หกสิงหาคมนะครับ ไม่ได้ได้ทุกคนนะอันนี้อยู่ในเก้ากลุ่มกิจการนะครับอยู่ในเก้ากลุ่มกิจการนะฮะไม่ได้ได้ทุกคนนะ มิฉะนั้นใครเข้าไปเช็คที่ประกันสังคมก็พอจะทราบแล้วนะครับว่าเราได้หรือไม่ได้นะครับแล้ววันที่หกเนี่ย ไม่ได้ได้พร้อมกันวันที่หกสิงหาคมเลยนะฮะในมาตราสามสิบสามเขาใช้คำว่าทยอยนะฮะทยอยโอนทยอยโอนนะครับเนื่องจากว่าวันหนึ่งเนี่ยจะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีของ มาตราสามสิบสามได้ประมาณหนึ่งล้านคนฮะ นั่นหมายความว่าจะทยอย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 โอนไปเรื่อยๆจนถึงตุลาคมนะครับ มิฉะนั้นแล้วใครวางแผนการใช้จ่าย วันที่หกเอ๊ะถ้าเงินไม่เข้าอย่าเพิ่งตกใจฮะเงินไม่เข้าอย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่าจะใช้วิธีการทยอยวันละหนึ่งล้านคนนะครับมิฉะนั้นแล้วใจเย็นๆฮะ นี่คือสิบจังหวัดสีแดงสีแดงเข้ม ที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ว่าคอรอมอเคาะไปแล้วนะฮะ ส่วนอีกสามจังหวัดคือชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยานะครับก็จะนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารที่จะถึงนี้นะฮะ วันอังคารที่จะถึงก็คือวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับอีกสามจังหวัดก็จะได้รับเงินเยียวยาแต่ผมกำลังถามไปที่กระทรวงแรงงานเหมือนกันว่าคอรมอจะเคาะโอนให้วันไหนนะครับสำหรับสามจังหวัดก็คือชลบุรีฉะเชิงเทราและพระนครศรีอยุธยาสำหรับมาตราสามสิบสามที่ได้ สองพันห้าร้อย บาทนะ โอเคไหมป้ายอาจจะเบี้ยวไปหน่อยขออภัยนะฮะเฟซปลอมมันเยอะฮะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงทำแบบนี้แล้วก็ดูดเสียงไปตัดต่ออีกผมก็ สงสัยต้องแจ้งความนะฮะ สวัสดีทุกคนนะครับข้อความส่งเข้ามาเยอะมากยังเป็นสวัสดีครับอยู่เลยนะฮะสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับไปถึงบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ถามกันเข้ามาเยอะมาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบไม่เห็นมีความคืบหน้าเลยเงียบไปเลยคุณหนุ่มมีความคืบหน้าไหม มาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบนะครับรอต้องรอฟังความคืบหน้าวันอังคารนี้นะครับเพราะว่าต้องรอให้กระทรวงแรงงานคุยกับสภาพัฒน์ก่อนหลายคนบอกว่าคุณหนุ่มเสนอเรื่องเอาใช้ฐานข้อมูลจากตรงนั้นจากตรงนี้ให้กระทรวงแรงงานได้ไหมคือฐานข้อมูลเป็นของกระทรวงแรงงานนะครับแต่ว่าคนที่เคาะว่าจะใช้วิธีการแบบไหนเนี่ยอยู่ที่สภาพัฒน์ครับกระทรวงแรงงานมีหน้าที่คือทำเป็นตัวเลขว่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามมีเท่าไหร่มาตราสามสิบเก้ามีเท่าไหร่มาตราสี่สิบมีเท่าไหร่และมาตราสี่สิบที่ลงทะเบียนใหม่มีเท่าไหร่ก็ยื่นแบบนี้ไปให้กับสภาพัฒน์แล้วสภาพัฒน์จะเป็นคนเคาะเองนะฮะว่าเอ๊ะ ใช้ยังไงให้ใครบ้างไม่ให้ใครบ้างมิฉะนั้นแล้วอยู่ที่สภาพัฒน์วันอังคารนะครับมิฉะนั้นวันอังคารนี้มีเรื่องที่น่าสนใจเยอะฮะ วันอังคารเราคงต้องไลฟ์กันยาวนานมาก ไลฟ์กันยาวนานมากนะครับสวัสดีค่ะมาตราสี่สิบรอแป๊บนึงนะครับรอวันอังคารนะมาตราสี่สิบนะใจเย็นๆนะอืมนะครับแล้วก็อีกหนึ่งมาตรการที่หลายคนรออยู่ผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะฮะผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้ เพราะว่าจะมีการแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป แจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ สามล้านซองด้วยกัน ดูตัวเลขไม่ผิดที่ส่งมาให้ผมคือสามล้านซองจริงๆนะครับ และขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ด้วยนะครับ เขาอยากให้จริงๆผมก็เป็นสื่อกลางให้นะฮะ สำหรับแฟนๆหรือว่าหลายๆคนที่ดูอนุวัฒน์จัดให้อยู่ตอนนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เนี่ยก็คือ มูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสาพัฒน์นะครับ เขามีโครงการหนึ่งโครงการหนึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับชื่อว่าโครงการปันสุขอิ่มใจ โครงการนี้ดีครับ ฟังไว้นะครับโครงการปันสุขอิ่มใจโดยมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสาพัฒน์นะครับเขาจะแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสามล้านซองด้วยกัน สามล้านซองนี้ก็คือว่า หนึ่งครัวเรือนนะฮะคุณจะได้สามสิบซองก็คือหนึ่งกล่องใหญ่ หนึ่งครัวเรือนฟังไม่ผิดครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ของคุณคือหนึ่งครัวเรือน หนึ่งครัวเรือนคือหนึ่งกล่องและในกล่องมีสามสิบซองด้วยกันฮะ มอบให้หนึ่งแสนกล่องนะฮะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีๆโครงการปันสุขอิ่มใจโดยมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสาพัฒน์นะครับ ผมว่าหลายคนสนใจ จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกเลยบอกว่าเห็นใจฮะเห็นใจมากตอนนี้หลายคนเจอกับวิกฤตโควิดตกงานบ้างไม่มีรายได้บ้าง เอาพูดตรงๆนะ เงินจะไปทำงานจะไปหาเงินเป็นข้าวสารกรอกหม้อยังไม่มีเลยฮะ ไม่เป็นไรครับเขาบอกเขาเห็นใจนะฮะเขาเห็นใจมากๆเขาเลยจะแจก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้สามล้านซองอ่ะผมฟังแล้วผมบอกมาเลยผมพูดให้สามล้านซองแบบนี้นะครับ คือเราเข้าใจว่าทุกคนลำบากทางมูลนิธิก็เข้าใจว่าทุกคนลำบากนะครับทำยังไงบ้างเขาบอกว่าโครงการนี้เนี่ยที่ใช้ชื่อว่าปันสุขอิ่มใจจะมอบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับซื่อสัตย์มีดีที่ไม่มีผงชูรส เป็นตราซื่อสัตย์นะครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซื่อสัตย์มีดีไม่มีผงชูรสสามล้านซองนะครับให้กับคนที่เดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะครับให้เบื้องต้นวันนี้ที่เราคุยกันก่อนนะ ให้เบื้องต้นเนี่ยสามล้านซองกับกรุงจังหวัดในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลในโครงการแรกก่อนนะครับ คือนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพมหานคร หกจังหวัดนี้ก่อนเบื้องต้นฮะเดี๋ยวถ้าจะแจกจังหวัดอื่นผมจะมาบอกให้แต่ว่า หลายๆคนที่อยู่ในจังหวัดนี้นะฮะคือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการหกจังหวัดนี้จะเป็นจังหวัดนำร่องก่อนที่เขาจะแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์มีดีไม่มีผงชูรสสามล้านซองนะฮะ ทำยังไง อ้าวหลายคนที่อยู่หกจังหวัดนี้ฟังก่อนนะหรือจังหวัดอื่นจะฟังด้วยก็ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าทางมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์จะทยอยแจกเป็นล็อตๆแต่ว่าล็อตนี้สามล้านซองเนี่ยให้กับหกจังหวัดนี้ก่อนมันจะได้ง่ายในการขนส่งและก็ง่ายสะดวกในการเพราะว่าถ้าทั่วประเทศเนี่ยมันจะส่งลำบาก อันนี้เป็นล็อตหกจังหวัดนี้ก่อนล็อตแรกสามล้านซองนะฮะ ทำยังไงบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์นะครับ ร่วมกับอีกสององค์กรคือโทรศัพท์มือถือเครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับแล้วก็ไปรษณีย์ไทยครับจะช่วยกันจับมือกันสามองค์กรสามหน่วยงานนะครับ เอ ไอ เอส มีหน้าที่เป็นเครือข่ายในการลงทะเบียนไปรษณีย์ไทยมีหน้าที่เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับตราซื่อสัตย์เนี่ยไปมอบถึงบ้านคุณเลยยกเป็นกล่องๆไปฮะกล่องหนึ่งมีสามสิบซอง หลายคนบอกดีค่ะคุณหนุ่ม ขอบคุณครับที่ให้ผมไม่ได้ให้ครับทางมูลนิธิเขาให้แต่เขาฝากผมประชาสัมพันธ์เฉยๆนะฮะอ่ะทุกคนฟังครับ ทุกคนฟังนะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนฟังใครที่อยากได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์มีดีไม่มีผงชูรสนะครับหนึ่งกล่องก็คือสามสิบซองต่อหนึ่งสิทธิ์นะฮะต่อหนึ่งสิทธิ์เน้นย้ำว่าหนึ่งสิทธิ์คุณได้สามสิบซองเพราะว่าบางคนเนี่ย กักตัวตกงานสามสิบซองนี่ก็คือว่าอยู่กันในหนึ่งครอบครัวเนี่ย ประทังชีวิตไปได้หลายมื้อนะฮะมันช่วยคุณได้จริงๆมันช่วยคุณได้จริงๆนะครับทำยังไงบ้างนะครับ คนที่สนใจฟังนะฮะ หยิบโทรศัพท์มือถือ หรือว่าหยิบปากกาขึ้นมานะครับคนที่สนใจนะฮะ คนที่สนใจคุณเข้าไปแจ้งชื่อได้ที่อยู่แจ้งแค่ชื่อ ที่อยู่เบอร์ติดต่อขอแค่สามสิ่งนี้นะครับชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เครือสหพัฒน์ ดอท คอม หนึ่งช่องทางไปแล้วนะครับคุณเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เครือสหพัฒน์ ดอท คอม หรือ ง่ายๆครับเครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับคุณโทรไปที่ call center เดี๋ยวผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม สาม เจ็ด ครับ ย้ำอีกทีนะครับสองช่องทางนะ ดับเบิลยู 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 ดอท เครือสหพัฒน์ ดอท คอม หรือ เอ ไอ เอส Call Center เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม สาม เจ็ด นะครับ จะลงวิธีการไหนก็จะเข้าไปอยู่ใน เครือสหพัฒน์ ดอท คอม เหมือนกันนะครับ เริ่มเมื่อไหร่ตอนนี้ยังฮะตอนนี้ยังครับจะเริ่มวันพรุ่งนี้คือวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับ ถึงวันอาทิตย์ที่หนึ่งสิงหาคมหรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดแต่ผมเชื่อว่าแป๊บเดียวหมดแน่นอนสามล้านซองนะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ เริ่มแปดโมงเช้าฮะ ก่อนแปดโมงเล็กน้อยหยิบโทรศัพท์มือถือของมาของคุณขึ้นมาหรือว่า หรือว่าจะกดไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เครือสหพัฒน์ ดอท คอม แล้วเข้าไปลงทะเบียนนะครับขอชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับ สามอย่างนี้เองนะฮะคุณไม่ต้องให้อย่างอื่นนะครับชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับนะครับ แล้วถ้าคุณได้นะฮะสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์คือหนึ่งครัวเรือนสามสิบสองนะฮะก็คือหนึ่งกล่องนั่นแหละฮะ เขาจะจัดการให้คุณลงทะเบียนผ่านเครือสหพัฒน์ คุณลงทะเบียนผ่านเครือข่าย เอ เอส แล้วเดี๋ยวไปรษณีย์ไทยจะไปส่งให้นะครับ หกจังหวัดเน้นย้ำว่าหกจังหวัดก่อนนะครับนำร่องโครงการแรกนะหกจังหวัดนะครับก็คือกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการนะครับ หลายคนบอกว่าคุณหนุ่มคะจดไม่ทันไม่เป็นไร ผมมีแคปชั่นนี่อ่ะผมมีแคปชั่นบอกให้ฮะจะได้จดได้ง่ายๆครับนี่ฮะ โครงการปันสุขอิ่มใจอ่ะใครมีใครมีใครสามารถแคปหน้าจอแคปได้นะครับ หกจังหวัดนำร่องก่อนในโครงการแรกนะครับโครงการปันสุขอิ่มใจ โดยมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์นะครับ สองช่องทางที่คุณเข้าไปได้ วันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็คือยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับจนถึงหนึ่งสิงหาคมหรือว่าจนกว่าสินค้าจะหมดนะครับ คุณเข้าไปสองช่องทางครับเห็นไหมครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เครือสหพัฒน์ ดอท คอม เข้าไปลงทะเบียนได้พรุ่งนี้แปดโมงเช้านะครับหรือแปดโมงเช้าคุณจะหยิบมือถือขึ้นมาเป็นเครือข่ายของ เอ เอส Call Center กดไปที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม สาม เจ็ด นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด เก้า สาม สาม เจ็ด นะครับ ลงทะเบียนง่ายๆครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรครับแล้วทางเจ้าหน้าที่จะติดต่อไปเพื่อจะส่ง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์มีดีไม่มีผงชูรสนะครับ หนึ่งสิทธิ์คือหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องคือสามสิบซอง หนึ่งกล่องคือสามสิบซองนะฮะ แสนกล่องหรือว่าสามล้านซองด้วยกันฮะ โอเคนะทุกคนแคปทันนะทุกคนแคปทันนะ แคปทันนะครับ วันนี้อย่าพึ่งนะทุกคน สองหมื่น กว่าคนที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้อย่าพึ่งนะครับเริ่มพรุ่งนี้นะครับยี่สิบหกกรกฎาคมแปดโมงเช้าฮะ อันนี้เอาไว้ประทังชีวิตได้นะครับในยามที่ทุกคนบอกว่าข้าวยากหมากแพงทำงานลำบากเงินไม่มี หลายคนบอกว่าคุณหนุ่มมีอะไรไหมบางคนกักตัว บางคนต้องอยู่ที่บ้านบางคนไม่มีงานทำ ผมว่าอันนี้เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งทีเดียวนะครับโครงการปันสุขอิ่มใจมูลนิธิดร.เทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์ แคปนะคะแคปได้เลยครับแคปได้เลยผมมีเวลาแคปให้อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะ มีอีกสององค์กรที่ช่วยนะครับขอบคุณเครือข่าย เอ เอส แล้วก็ไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับ อ่าโอเคผมขออนุญาตวางเพื่อเห็นหน้าโหดๆมีหนวดอย่างผมนะโอเค ยังไม่ได้โกนนะขออภัยแคปนะโอเคแคปทันไหมแคปทันใครแคปไม่ทันบอกฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนด้วยอ่ะ อ่ะแคปไม่ทันแคปไม่ทันคุณหนุ่มแคปไม่ทันค่ะ นี่ฮะเอาแคปนะแคป แคปแล้วนะแคปแล้วนะ โอเคอันนี้เป็นโครงการที่ดีผมยอมเป็นสื่อกลางให้เลยครับ มันช่วยเหลือทุกคนได้ นี่แหละครับมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์นะครับ รวมทั้งไปรษณีย์ไทยและก็ เอ ไอ เอส หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการปันสุขอิ่มใจเนี่ยจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนนะครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเดินข้ามผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันได้นะครับ นี่ฮะแคปทันนะแคปแล้วโอเคทุกคนแคปทันนะครับขอบคุณครับผมจะมีโครงการดีๆมาบอกอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค เน้นย้ำว่าไม่มีค่าใช้จ่ายระวังมิจฉาชีพนะครับ สิ่งที่ทาง มูลนิธิอยากได้เหมือนที่บอกไปนะฮะ คืออยากได้แค่ชื่อที่อยู่และเบอร์โทรครับ ถ้ามีมิจฉาชีพมาขออย่างอื่นไม่ต้องให้นะครับ ขออย่างอื่นไม่ต้องให้นะครับแล้วเดี๋ยวทางพรุ่งนี้พอลงทะเบียนเสร็จปั๊บเจ้าหน้าที่จะเป็นการติดจะมีการติดต่อไปนะฮะเจ้าหน้าที่จะมีการติดต่อไป วันนี้เป็นโครงการดีๆนะฮะขอพูดย้ำอีกครั้งนะครับขอบคุณนะครับโครงการปันสุขอิ่มใจมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์นะครับขอบคุณนะครับเครือข่าย เอ เอส นะครับและก็ขอบคุณไปรษณีย์ไทยด้วยนะครับสามหน่วยงานที่เขาจับมือกันนะครับที่จะ มอบแจกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์มีดีไม่มีผงชูรสให้นะครับสามล้านซองเยอะมาก ผมหวังว่าผมพูดนิดนึงได้ไหมผมหวังว่าทางมูลนิธิดรเทียมโชควัฒนาเครือสหพัฒน์ จะมีแคมเปญแบบนี้ต่อนะฮะผมผมผมชอบแคมเปญแบบนี้ฮะแล้วก็อยากให้จังหวัดอื่นๆได้ด้วยแต่ว่าตอนนี้นำร่องหกจังหวัดก่อนนะฮะเน้นย้ำนะครับกรุงเทพมหานคร ปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับแล้วอีกจังหวัดหนึ่งก็คือนครปฐมครับ ขอบคุณมากๆแล้วเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ผมติดต่อท่านรัฐมนตรีศึกษาได้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าที่เสนอคอรอมอเนี่ยเป็นยังไงบ้างหรือถ้าไม่ได้เนี่ยประสานงานเอาไว้แล้วว่าเดี๋ยววันอังคารจะมาคุยนะครับว่า มาตรการเยียวยาเด็กนักเรียนที่ให้คนละ สองพัน เนี่ย มันมีวิธีการมีขั้นตอนยังไงบ้างโอนเงินยังไงอะไรยังไงนะครับแล้วก็ไม่ลืมครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าอีกสามจังหวัดเนาะสำหรับมสามสิบสามที่เยียวยาคือชลบุรีฉะเชิงเทราพระนครศรีอยุธยาและไม่ลืมเด็ดขาดครับมาตราสามสิบเก้ากับมาตราสี่สิบผมยังคงตามให้อยู่นะครับไม่ใช่ไม่ตามนะพอดีช่วงวันหยุดผมจะอาจจะโพสต์น้อยหรือว่าไลฟ์น้อยนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในสวนไม่ค่อยได้จับโทรศัพท์นะ หนวดก็ยาวแล้วนะฮะ ยังไงก็แล้วแต่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและขอให้พรุ่งนี้ทุกคนลงทะเบียน ลงทะเบียนได้ทุกคนฮะแฟนๆผมได้ลงทะเบียนได้ทุกคนแล้วได้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ซื่อสัตย์มีดีไม่มีผงชูรสไปคนละหนึ่งกล่องสามสิบซองต่อหนึ่งครัวเรือนนะครับ เราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ ส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับสู้ๆครับขอบคุณครับและฝากกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะขอบคุณครับ
หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตเกี่ยวกับโครงการเยียวยาจากทางรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นโครงการคนละครึ่ง โครงการเราชนะ โครงการมสามสิบสามเรารักกัน รวมไปถึงโครงการเราผูกพันและบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบอีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรอรับข้อมูลข่าวสารดีๆ และอัปเดตข้อมูลก่อนใครให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ